สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเตรียมนะคะ เตรียมปุ๋ยชั้นเลิศไว้เพื่อสำหรับไว้ใส่ต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ ปุ๋ยชั้นเลิศที่ว่านั้นคืออะไรก็อยู่ตรงหน้ายายแมวนี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่านี่ก็จะเป็นปุ๋ยชั้นเลิศนะคะ คือเราจะต้องเตรียมไว้นะคะสำหรับใส่ต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะหรือว่าไม่เตรียมก็ได้นะคะ นึกจากจะใส่เมื่อไหร่ก็เอามาทำเมื่อนั้นนะคะ นั่นก็คืออะไรเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือเปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เปลือกไข่ที่เรากินวันละเล็กละน้อยนะคะ แล้วเราก็เก็บเปลือกไข่ไว้นะคะ ไม่ได้กินเปลือกไข่นะคะ เรากินไข่ข้างในที่อยู่ในเปลือกนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเปลือกไข่ตัวนี้นะคะ ไปล้างน้ำแล้วก็ผึ่งให้แห้ง เก็บใส่ถุงไว้นะคะ กินเมื่อไหร่ก็เก็บเมื่อนั้นนะคะ หลังจากที่เรารวบรวมได้เยอะแล้ว เราจะมาทำปุ๋ยกันแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่กระจาดอะไรก็ได้ หรือใส่กระมังใส่อะไรก็ได้นะคะ เพื่อนำไปผึ่งแดด เดี๋ยวเรานำไปผึ่งแดดกันค่ะ ค่ะ เราจะผึ่งแดดกลางแจ้งนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราผึ่งแดดนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้นต่อไปนะคะ ขั้นต่อไปก็คือเราจะนำไข่ที่เรานำไปผึ่งแดดนะคะ มาตำนะคะ การผึ่งแดดช่วยอะไร ช่วยให้ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำให้เปลือกไข่ของเรานะคะ กรอบขึ้นนะคะ เวลาตำก็ง่ายขึ้นนะคะ ไม่เหนียวนะคะ ง่ายต่อการตำทำให้เราทุ่นแรงนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ หลังจากนี้เราผึ่งแดดแล้วเราก็จะมาตำนะคะตำให้ละเอียดค่ะ ค่ะ ละเอียดแค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่โถใส่กระปุกไว้นะคะ ค่ะแล้ววันนี้ยายแมวก็จะตำให้หมดนี่นะคะเพราะว่าเราจะเตรียมปุ๋ยของเราไว้นะคะเราไม่ได้ว่าจำเป็นจะตำแล้วต้องใส่ให้หมดนะคะเก็บไว้ก็ได้นะคะ ตำแล้วเราก็จะได้นำไปใช้ได้สะดวกนะคะวันนี้มีเวลาก็จะตำให้หมดถาดนี่เลยค่ะ ค่ะได้กระปุกหนึ่งเต็มๆเลยนะคะเพื่อนๆจากไข่กระจาดหนึ่งนะคะ ค่ะเปลือกไข่ที่เรานำมาตำเมื่อกี้นะคะจากกระจาดใหญ่ๆนะคะก็ได้กระปุกหนึ่งเต็มๆเลยนะคะเต็มพอดีเลยค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราตำใส่กระปุกเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเก็บไว้นะคะคือเรายังไม่ได้ใช้งานเขานะคะวันนี้เราแค่มาเตรียมการทำปุ๋ยชั้นเลิศนะคะสำหรับบำรุงต้นพืชนะคะปุ๋ยชั้นเลิศเราก็เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็จะเก็บไว้นะคะ อยากใช้เมื่อไหร่ก็นำไปใส่ได้เลยนะคะค่ะไล่สัตว์ที่มากัดกินต้นพืชของเราก็ได้นะคะพวกทากนะคะตัวนี้สามารถไล่ทากนะคะเราจะนำไปโรยบริเวณที่ทากจะมากินต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะเวลาทากเดินมาเจอหนามคมๆหรือว่ารอยคมของเปลือกไข่นะคะก็จะไปบาดบริเวณตามตัวเขานะคะทำให้เขาเจ็บเขาก็จะไม่เดินเข้ามานะคะหรือว่าตัวเขามีเมือกนะคะ เปลือกไข่แหลมๆหรือว่าเศษเล็กๆนะคะก็จะไปติดบริเวณตัวเขานะคะค่ะประโยชน์ของเปลือกไข่เยอะนะคะยิ่งบำรุงต้นพืชนะคะงามมากนะคะวิธีการเตรียมปุ๋ยชั้นเลิศวันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆได้กระปุกหนึ่งนะคะกระปุกหนึ่งก็ใช้ได้เยอะนะคะถ้าเพื่อนๆมีสวนที่เล็กๆนะคะเราสามารถตำเก็บไว้ได้นะคะอยากใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ได้เลยนะคะหยิบใช้ได้สะดวกนะคะไม่ใช่ว่าอยากจะใส่แล้วอ้าวไข่ยังไม่มีเปลือกไข่ยังไม่ได้ตากแดดเปลือกไข่ยังไม่ได้ ตำนะคะ ใช้วิธีนี้นะคะ ได้เยอะเราก็ตำเก็บไว้เลยทีเดียวนะคะ หยิบมาใช้ได้ตลอดเวลานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การเตรียมปุ๋ยชั้นเลิศนะคะ ไว้เพื่อบำรุงต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะทำแล้วก็หยิบใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะสวนเล็กไม่ว่าจะพืชลงดินพืชในกระถางนะคะ ใช้ได้หมดนะคะสำหรับปุ๋ยชั้นเลิศตัว นี้ค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.